วิเคราะห์ฟุตบอล 30 ธันวาคมเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดอะคลาเรตเบิร์นลีย์คู่นี้ลงเตะในช่วงดึกของวันพฤหัสบดีที่ 30 ธันวาคมเวลา 3:15 น.ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลูกทีมของลาฟลังนิกดูเหมือนว่ามีท่าทีการเล่นที่กระเตื้องขึ้นภาพรวมของแท็กติกดูต่างออกไปจากยุคก่อนแต่ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรให้ดาวเตะตัวหลักคุ้นชินกับแผนใหม่ๆที่มีแนวทางการเล่นที่ต่างออกไปการวิ่งไล่บีบพื้นที่มีให้เห็นกันมากขึ้นแต่โดยสภาพร่างกายที่ไม่ได้เตรียมมาตั้งแต่แรกอาจทำให้ระบบรวมยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยโชคยังดีที่แนวรุกยังพอฝากผีฝากไข้ได้บ้างความพร้อมของนัดนี้จะขาดวิกตอร์ลินเดเลิฟและปอล ป็อกบาที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ทั้งหมดรวมไปถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้านอกเหนือจากรายชื่อข้างต้นอยู่เกินพร้อมน่าจะนำทัพมาโดยเฟร็ดกองกลางบราซิเลียนที่เป็นตัวคอนเทนต์ประจำทีม 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัด เบอร์ลี่ภายใต้การคุมทัพของชอนไดฟอร์มของทีมปีนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงขาดความคงเส้นคงวานัดไหนจะเก่งก็เหนียวเหลือเกินนัดไหนจะออกทะเลก็เหมือนโยนเกมทิ้งแบบไม่มีความหมายแนวรุกสร้างสรรค์โอกาสได้น้อยโดยสไตล์การเล่นบอลโบราณแบบเดิมๆแนวรับกระท่อนกระแท่นพร้อมโดนบทเสียประตูได้ทุกเมื่อจมอยู่ในโซนแดงต้องมาลุ้นหนีตกชั้นอย่างเหนื่อยหน่ายหากผลงานไม่กระเตื้องขึ้นมีสิทธิ์ต้องหล่นไปเล่นลีกรองอย่างน่าเสียดายสภาพทีมนั้นจะขาดแค่คอนเนอร์โรเบิร์ตส์แบ็คขวาตัวสำรองที่โดนการบาดเจ็บเล่นงานเพียงคนเดียวโดยสตาร์ที่เป็นตัวความหวังสูงสุดในการปั้นเกมรุกของทีมต้องฝากไว้กับแม็กเวลล์กอเน่ดาวยิงที่กำลังเล่นได้อย่างวูบวาบ 5 นัดหลังสุดของเบอร์ลี่เสมอ 4 นัดแพ้ 1 นัด แมนยูไนเต็ดยุคใหม่แม้จะยังดูไม่ใช้ลายแบบที่แฟนบอลคาดหวังแต่รวมๆแล้วนับว่ามีการพัฒนาขึ้นปีนี้ไม่ต้องมองถึงแชมป์ลีกแค่ลุ้นพื้นที่บอลยุโรปถ้วยใหญ่ก็ยากเต็มกลืนนัดนี้ไม่ต้องคิดมากนอกจากเปิดหน้าบุกใส่แทบทุกกระบวนท่าหวังเปิดแผลและลดความกดดันให้เร็วที่สุดตรงกันข้ามกับเบอร์ลี่ที่เป็นบอลเหนียวโดยธรรมชาติคงมาตั้งเกมรับแบบเต็มรูปแบบหวังรอเล่นงานเจ้าถิ่นจากจังหวะฉาบฉวยแบบปล่อยมาเด็ดทีเดียวจอดเชื่อว่ารูปเกมจะเป็นเจ้าถิ่นปีศาจแดงที่บทเกมรุกใส่อย่างมันเท้าอยู่ฝ่ายเดียวลุ้นแค่ว่าจะคมพอในการเจาะตะข่ายอาคาตุกะได้หรือไม่เท่านั้น 5 นัดหลังสุดที่เจอกันแมนยูชนะ 3 นัดแพ้กับเบอร์ลี่ 1 นัดและเสมอกันไป 1 นัดราคาเปิดไม้ทางแมนยูเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งดูที่ทางการไหลของน้ำแล้วมองว่าเจ้าถิ่นในยุคนี้ไม่ใช่ทีมที่ยิงคู่แข่งขาดกระจายอยู่บอลรองแบบเหนียวๆอาจมีลุ้นกว่าแต่ความเป็นจริงแล้วทุกทีมเมื่อฝืดมานานย่อมมีจุดปลดล็อกและเกมส่งท้ายปีดูเป็นอะไรที่เข้าทางแบบพอเหมาะพอเจาะดังนั้นให้ต่อแมนยูไนเต็ดแบบเต็มข้อลุ้นให้เปิดแผลได้ไวรับรองสกอร์ไหลเป็นน้ำแน่